ตัดทิ่มเลยหางเขาเปล่า
เออแม่นอยู่ถิ่มเลย
เกี่ยวเข่ารถรถเกี่ยวเข่ามันอันหนูเซ่อรถเกี่ยวเข่ามันเหยียบบ่บุได้หนูตัวบักใหญ่ได้พี่น้องเพิ่นตัวบักใหญ่หนึ่งทองไห้ทองหน้าผุนอีแม่ลูกไปเหี่ยวจังจ่าจังใจมาอีกแล้วอีแม่กับมวนกุบมวนกุบนำกันกับเกี่ยวเข่าว่าบ่ให้มากับมากูบ่อยู่แม่ได้ผู้เดียวว่าซั่นว่า
เขาเฮ็ดบ่เป็นแม่แม่หนังมันลอกออกหมด
เขาโหลกดิบหลายตัว
เพิ่น อีแม่ก็บ่เคยเฮ็ดติแม่
บ่เหลวจะพอถูตัว
อืม พุ่นชุบเพิ่นละแก่ละมุ
นอกจากพอถูก็ไม่จะมาซื้อกินละตัว
ที่ถ้าซื้อเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะ
แม่น
อืม
อันนี้เฮ็ดได้
อืม
ด้วยความจำเป็น
เออมันซ้ำเห็นบ่ห้อยรถเหยียบมันเนาะละตีเนาะ
แม่นได้
มันเซ่อเด้พี่น้อง
มันซ้ำมันเหยียบบ่ตาย
รถ เหยียบเหยียบพอสวยๆนี่ล่ะสิแล่นหนี
เออ มันตากแล้วมันก็
เพิ่น
อืมก็เดียววิลีก็ไปน้ำรอรถเนาะ
อืมอืมได้หนูมาไอ้ตะตีเฮ็ดให้แม่โซนแม่โซนมักอ้อมจ้ะ
ถ้ามึงบ่แพ้
ฮะ
มึงแพ้ขี่แพ้
บ่ทันเพนี่ล้น
บ่ทันแพ้บัดนี้เขาก็สิไปแพ้ออกนั่นตัว
ลอกออกแล้วล้นก็จะไปแพ้ล่างล่างออก
อืม
ซะกันด้วย
อืม จะทองให้ทองหน้าได้หยังกั
ก็จะไปแพ้ออกล่างออกอย่างดีล่างเกียร์ล่างหยังออกแล้วจังสิไปใส่ตู้ไว้ถ้าอ้อมจ้ะขวานจ้ะแต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่ได้หนังมันเนาะ
อืม อืม พกเบิ่งเบิ่งกระเป๋าเงิน
ไปซื้อแต่แม่ละไผสิซื้อ
ฮะ
ซื้อ
เอา
ซื้อหยังอ่ะ
หยัง
ไก่หันไก่ต้ม
<laughs> เจ้าสิกินดอกไก่หันน่ะแม่เบิ่งจกเงินจกเงินให้ไปซื้อไก่หัน
เดี๋ยวไว้หันกัน เอาไว้หันกันบัดนี้ซื้อเขาสิเอา
โอ้มีเงินเนอะผู้เฒ่าเนี่ย
เงินเงินอันนั้นลูกหลานให้
ดอก
โอ้โหเอฟซีป่ะ
ลูกหลานเอฟ ซีให้แม่นกินเที่ยง
เอา
กะ
นี่เด้
เฮาเดี๋ยวเฮา
เออเอาซูมากินสิ
เออเดี๋ยวจังไปซื้อเอาไว้หันก่อน
เออก็กินเที่ยงเขาสิย่างหัวหมูหูหมูพร้อมแม่
สิย่างหูหมูน้ำเดี๋ยวจังให้น้ำหมอไปซื้อ
ลูกหลาน เอฟ ซี จากเยอรมันสายบูฝากมาให้เพิ่นนั่นเห็นบ่
จักบ่หูบ่เห็นเขาดอกแองได้
จก
เออขอบคุณพระละตัว
<laughs> จกว่าป้าสิให้ไปซื้อไก่หันมากินเด้ออู้ของไผคือเต็มรถคักแต่ละ
เลาะอัน
ของอีแดง
ที เอ้า
เมื่อวานนี่พระยิ่งหวันก็ยังเราเข้าใจ
มันคือได้หลายแท้มัน
ของอีแดงตัวเนี่ย
อยู่นี่แหละว่านี่
ของมันจากไรมันคือได้หลายแท้
โอ้ยเขาแปดไร่เจ็ดไร่แปดไร่พุ่นเนาะ
อีแดงอยู่เนี่ย
เออ
ที่
เมื่อวานนี่สั่งพระยิ่งหวันปั่นได้ก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วคือยังเข้าใจว่าพระเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะ
เจ็ดไร่นี่จังไร ของเฮาขันเทิง
เอาเอา
ไป
กับเจ้าข้าว
แม่
พระยิ่งหวัน
เหนียว
น่ะน่ะเอ้ย
เราเข้าใจเลยได้เมื่อวานเนี่ย
ถุงไปแล้ว
เข้าใจยัง
เข้าใจไปเจ้าสั่งเจ้าเฮ็ดเฮ็ดแล้วเฮ็ดตาม
โอ้ยเราเข้าใจโพดเจ้าหลัง
เออ
เออ
ว่าบ่รู้เรื่อง
เออ
แล้วเข้าใจ
ชีวิตอีสานบ้านทุ่งเฮาพุ่นได้หนูได้หนูกับมาเฮ็ดบัดนี้ก็สิขัวไว้ถ้าขัวถ้าอ้อมเด้อจ้ะเด้อหั่นจังน้อยอีสีสิลงไปเอาปลาคอนได้บาทเนี่ยลงปลาคอนเนี่ย
ผู้น่ะถุงอ่ะเฮ้ย
<laughs> อีสี อีสีสะดำ
ถุงใหญ่ๆ
อีสีสะดำ
อีสีมันขยัน
ทง
แล้วเขาออกจากเนี่ย
ตีแม่เนาะยังบ่ทันได้เลี้ยมแล้วเดี๋ยวเพียง
ข่าวยังบ่ทันเล่มแล้วตี
ย่างดีเขานี่
อืม นี่แหละจ้ะอีแม่นี่มื้ออื่นสิมาบ่แม่
บ่มาบ่มาดอกมื้ออื่นบ่มีหยังแล้ว
มาหยังกูบ่มีแนว
อืม
ล่ามใจเกินร้อยเมื่อล่ามใจเกินร้อยแลนไก่มื้อนี้มาล่ามใจเกินร้อยอยู่บ้านกะเหลืองแม่นบ่มื้อนี้
นั่นน่ะไปหลายพันแล้ว เออ อื่นเขาไปเตรียมการเนาะ
มื้อมื้อนี้วันที่เท่าไหน
เอาติ ตี
แสดงว่ามื้อนี้คณะหนึ่งอีก
เออสองคณะ
ใจเกินร้อยวันที่สิบห้ามั้ง
อืม บ่ไปดอกเมื่อย
อันที่เขาบอกเขาเป็นหยังไง
อยู่วัดหลวงปู่วรพจน์แม่นบ่
เทศบาลเทศบาลกันเหลือง
อืมเทศบาลกะเหลือง
เทศบาลเขาจัดวันลอยกระทง
อืม
แล้วจะว่าแล้วว่ามีใจเกินร้อย
พี่น้องหนู
เออ
นี่จ้ะ
มันไปแล้วดิ
เขาบึ้มบึ้มมาแล้วได้นาง
ไปแล้วไปแล้วกลายไปแล้ว อืม
ฟังรถบัส
โซกันจ้ะพี่น้องอยู่ทงไฮทงหน้าแล้วก็ว้าวกัน
มันมาเตรียมการเลยเด้อป้าพร
จังน้อยก็สิแม่นกินข้าวกินน้ำกัน
มันมารอคิวมันมารอเบิ่งเบิ่ง
ได้หนูได้ปลาขอนก็มา
รู้แล้วมันมารอ
แม่นบ่เขาไก่เขาบ่มีงานอื่นเขานะ
เฮ็ดจังซี่ล่ะจ้ะ นั่นพี่น้องบัดนี้สิไปบัดนี้เฮาเผาโอ้เฮาอันเฮาอันนี้แล้วเฮาย่างแล้วเฮาก็สิไป
ไปล่างไปแพ้
พูด
เฮาก็สิไปล้างใส่ออกแล้วเขาสิตัดทิมแม่
หางมันออกถ้าบัดนี้หางมันออก
บ่บ่บ่เอาหางบ่มีหมองกินเขาสิตัดทิม
เขาสิตัดทิมบัดนี้ก็ไปแว่ดีๆจ้ะ เฮ็ดหนูแล้วบัดนี้มันปิ้งหมูเด้อพี่น้อง อันนี้มันหัวหมูหน้ากากหมูติละตี ปิ้งหน้ากากหมูต่ออยู่ทงไฮทงหน้าสิกินข้าวกันเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ยไอ้ฝนไอ้แม่ก็ได้ <laughs> เออว่างันมันเฮ็ดหนู นี่ปิ้งหมูสุกแล้วมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละจ้ะ ปิ้งหมูต่อเลยบาทนี้